การที่เราฝันเห็นเด็กทารก
หมายความว่าอย่างไร
มาฟังคำทำนายพร้อมตัวเลขเสี่ยงโชคกันเลย ก่อนที่จะเริ่มไปทำนายฝัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนู๋นีพารวย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่ฝันเห็นเด็กทารกขาวอวบสมบูรณ์ ทำนายว่าฝันนี้จะบอกเหตุให้รู้ว่าจะได้ลาภในการเงิน หรือได้บุตรในเร็ววัน
สำหรับเลขเสี่ยงโชคได้แก่
หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม สามสาม สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งสาม
ขอให้ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้
โชค
ดีร่ำรวยเป็นเศรษฐี
และอย่าลืมกดติดตาม
ช่องนู๋นีพารวยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เพื่อ
ขอบพระคุณค่ะ